แตงส้มค่ะคุณผู้ชมคะปลูกที่จังหวัดตรัง
ครับ
เออ
อืม
ปลูกที่จังหวัดตรัง
อ่า
นี่ส้มจริงส้มจัง อยู่ที่อำเภอห้วยยอดค่ะและนี่ก็คือเกษตรกรของเรานะคะคุณพี่พยอมวารินสะอาดแกอยู่ที่ห้วยยอด แกก็เล่าให้ฟังนะคะว่าแกปลูกแตงส้มพื้นถิ่นเขาเรียกมะเขือย่าน อีกชื่อหนึ่งคือแตงตลับ แกปลูกประมาณสองร้อยยี่สิบต้นนะคะเชื่อไหมคะไอ้เครือที่มันเลื้อยไปเนี่ยตรงไหนที่มันมีปุ่มมีตามันออกลูกหมดเลยพี่กำภู
อืม
ทำให้แค่สามสิบวันแกเก็บขายกิโลละสามสิบบาทนะคะ แกได้เงินน่ะเอาเอาน้ำหนักก่อนนะ
อืม
สี่ถึงห้าตันแค่พื้นที่ของแกเนี่ย
ครับ
ปลูกแค่สองร้อยยี่สิบต้นเนี่ยหกไร่เนี่ยนะ แกได้เงินไปแสนสาม
อืม
เนี่ยแตงส้มเนี่ยค่ะ แล้วปลูกปีหนึ่งได้หลายรอบมากได้สามรอบสี่รอบเพราะว่าสามสิบวันนะคะ
อืม
มันได้ลูกอย่างเงี้ยแล้วได้สี่ห้าตันน่ะ
อืม
สี่ห้าตันก็สี่ห้าพันกิโลเนาะความสีเหลืองทองของมันนี่แหละค่ะที่เป็นมงคลแล้วคนนิยมมาไปไหว้พระหรือไหว้เจ้าในเทศกาลต่างๆแกก็เลยมองว่านี่มันพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ชัดๆเลย
ครับ อืม อืม
จะทำยังไงให้ตลาดเนี่ย รู้จักแล้วก็หาช่องทางขายแกทุกวันนี้แกขายออนไลน์นะเออ
อืม
แล้วก็ต้องแบบเวลาขายหน้าร้านแกต้องชิมไหมชิมก่อนนะชิมก่อนคือพยายามทำให้ลูกค้าเนี่ยคุ้นเคยกับเจ้าแตงส้มนี้ก่อนปรากฏว่ารสชาติมันคล้ายๆกับแตงกวา
อืม ครับ
ถ้าสุกจัดๆจะให้ความหอมอ่อนๆคล้ายแตงไทย
อืม
อ้าวนี่ค่ะเนื้อเป็นอย่างนี้นี่คือแตงส้มเอาไปทำอะไรได้บ้างคะสารพัดเลยค่ะ
อืม
เอาไปทำแกงส้มแกงเลียงเอาไปผัดเอาไปยำเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก เอาไปเป็นผักเคียงแทนแตงกวาก็คือกินสดๆอย่างนี้ก็ได้
อืม
เขาเรียกว่าแตงส้ม อยู่ที่สวนคุณพี่พยอม หมู่ที่หกตำบลท่างิ้วอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังเห็นไหมคะเนื้อมันแบบมีความพิเศษมาก แตงส้มค่ะคุณผู้ชมไปฟังพี่กันดูนะคะ
อืม
อ่าข้อผลผลิตดีมาก ดกมากแล้วก็อายุเขา ได้ได้เก็บเร็วมากหนึ่งเดือนก็ได้เก็บออกจำหน่ายแล้ว
เขาเรียกว่าเป็นแตงอะไรคะ
เขาบอกอย่างที่คนเขารู้จักเขาบอกว่าเป็นแตงตลับเป็นแตงไร่แตงส้ม เขาเคยปลูกแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ หาบำรุงอย่างดีลูกมันก็เลยเล็กแต่ของเราลูกใหญ่ ย่านมันนิดเดียว แค่เส้นได้แต่ลูกมันสองกิโลกว่าทีนี้เขาก็เกิดความว่าทำไมมันใหญ่อย่างนี้แต่ความ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนื้อเขาแน่น แล้วก็เอาสามารถเอามาแกงส้ม เนื้อเขาแน่นแล้วข้าวส้มดีมาก ปัดข้ออร่อย แล้วยำอย่างอย่างสูตรคนโบราณเนี่ยยำเขาบอกว่ายำเคยอร่อยมากเลย